สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับผมเดี๋ยว record วันนิดหนึ่งนะครับ วันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ปี หกสี่ ครับวันอาทิตย์ สามโมงยี่สิบแปดนาทีสิบวินาทีนะครับกับโปรโมชั่นที่ผมกำลังจะเปิดตั้งแต่วินาทีนี้ ถึงวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี หกสี่ เป็นวันที่สุดโปรโมชั่นนะครับ กับไม้รุ่นใหม่ที่เรียกว่ายังไม่เคยให้ใครคัดเลยนะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยว ไม้รุ่นนี้นะครับผมจะเปิดโปรโมชั่นเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเล่นไม้ ราคาเบาๆราคาเบาๆเป็นไม้ใหม่ เป็นไม้ใหม่และ ยังไม่เคยขายเลยอ่ะยังไม่เคยขายเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ารบกวน ฝากไลค์ และก็ฝากแชร์ ผมมีโปรโมชั่นให้กับเพื่อนสมาชิกที่จะมาซื้อหน้าสวน และโปรโมชั่นให้กับเพื่อนสมาชิกที่จะสั่ง ลงกงเอ้ยลงกล่อง หรือจะลงกงก็ได้นะครับหรือจะใช้รถเช่าก็ได้นะครับ ฝากแชร์นิดนึงฝากแชร์นิดนึงก่อนเราจะพูดตรงนี้ ฝากแชร์นิดนึงขอสักห้าสิบท่านได้ไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ย นะ ตรงนี้นะครับ กับหมอนทอง ถ้าเพื่อนสมาชิกที่ติดตามเรา พอสมควรที่จะรู้แล้วครับว่าแปลงนี้เนี่ยครับเป็นแปลงที่ผมเนี่ย ปลูก อะไรนะ เดี๋ยวนะผมขอถามชื่อโปรโมชั่นเขาก่อน เอาชื่อโปรโมชั่นว่า
ใจสะออน
โปรโมชั่นใจสะออน แอดมินพิมพ์หน่อย แอดมินพิมพ์หน่อยโปรโมชั่นใจสะออน อ่าคุณนิวันสวัสดีครับผม โปรโมชั่นเป็นอย่างนี้ครับสำหรับใครก็แล้วแต่ที่เดินทางมาซื้อหน้าสวน หมอนทองกิ่งข้าง สามต้น หนึ่งร้อยบาท สามต้นหนึ่งร้อยบาทแบบนี้ครับยกเลยนะ คือเป็นไม้ที่ไม่ได้คัดเลยเนี่ยเดี๋ยวมาถึงก็ยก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 นี้เลย สามต้น หนึ่งร้อยบาทบาทบาทนะครับ สำหรับกิ่งข้างสำหรับกิ่งข้าง สำหรับกิ่งข้าง พูดถึงกิ่งข้างก่อนนะยังไม่ต้องไปถึงกระโดงนะ สามต้นหนึ่งร้อยบาทใครไปซื้อหน้าสวน ใครไปซื้อหน้าสวนสามต้น หนึ่งร้อยบาท ยกเลยนะครับไม่ได้คัดนะ ยกเลยนะ เพราะว่าเป็นไม้ใหม่อยู่แล้ว ดูดูดูสวยสวยเห็นไหมยกยาวเลยเดี๋ยวยก แล้วบอกได้เลยนะครับว่าผมจัดเพียงแค่ สองพัน ต้น สองพัน ต้นจากตรงนี้นะ เอามาเล่มเอามาแบบจัดโปรโมชั่นแค่ สองพัน ต้นพอนะครับ อีกอันหนึ่ง อ่าคุณชันวิทย์สวัสดีครับผม อีกอันหนึ่งคือกิ่งกระโดงอ่าพูดกิ่งข้างก่อนกิ่งข้างขนาดไหน แบบยกๆคร่าวๆนะครับยกๆคร่าวๆขึ้นมาเนี่ยยกๆคร่าวๆขึ้นมา นี่ สามต้นหนึ่งร้อยบาท ไม้ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนี่ดูดู ดูการเสียบยอดโอ้เขากัดได้ไหม เห็นไหมนี่นะครับ แบบนี้ ขึ้นดวงสูงสามต้นหนึ่งร้อยบาท ยกเลยนะครับ ยกเลยนะ พรุ่งนี้ผมใส่ปุ๋ยแล้วนะครับใส่ปุ๋ยให้แล้วสบายใจได้ และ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  และ กิ่งกระโดง สองต้น หนึ่งร้อยบาท ใครอยากได้กิ่งกระโดงก็สองต้นหนึ่งร้อยบาท สองต้นหนึ่งร้อยบาท สองต้นหนึ่งร้อยบาทกิ่งกระโดงนะครับ เดี๋ยวดูเวิร์กกระโดงมีโทรศัพท์เข้า ขอไม่รับนะครับขอยังไม่รับโทรศัพท์นะผมขอล่าขออนุญาตไลฟ์ก่อนอ่ะนี่ กิ่งกระโดง มีเล็กมีโตนะมีเล็กมีโตหยิบโตโตให้ดูนี่ สองต้นหนึ่งร้อยบาท จัดเพียง สองพัน ต้นนะโปรใจสะออน นี่นะ ดูดูดูสวยไหม ไม้ใหม่นะนี่ดู คุณภาพนะครับคุณภาพนะโอ้ดูการเสียบดูเห็นไหม อ่ะนี่ดูอีกนิดนึงนี่ดู เห็นไหม นี่ เดี๋ยวย่อมหน่อยย่อมหน่อยเพราะว่ามันต้องยกเลยนี่ย่อมหน่อยโอ้คุ้มอยู่แล้วดูดินดูสภาพเห็นไหม ปลอดโรคปลอดโรคเห็นไหมปลอดโรคนะครับ อ่าถ้าเป็นกิ่งกระโดงสองต้นหนึ่งร้อยบาทซื้อหน้าสวน แต่พิเศษกว่านั้นนะ อันนี้ผมพูดถึงคนมาซื้อหน้าสวนก่อนนะยังไม่ต้องยังไม่พูดถึงลงกล่องนะ ถ้าคุณใช้เยอะสามร้อยต้นขึ้นไป สามร้อยต้นขึ้นไปฝากเลี้ยงได้ถึงกลางเดือนหน้า ฝากเลี้ยงได้ถึงวันที่สิบห้าเดือนสิบสอง แล้วมายก ไอ้สามต้นร้อยไอ้สองต้นร้อยเนี่ยกิ่งข้างสามต้นร้อยหรือว่ากิ่งกระโดงสองต้นร้อยเนี่ย ซื้อสามร้อยต้นขึ้นไปอ่ะ ผมเลี้ยงให้อีกถึงกลางเดือนหน้าเลยแล้วคุณมายกกัน แต่คุณต้องซื้อนะ โปรโมชั่นมันหมดสิบสองนี้ หมดวันที่สิบสองเดือนหน้าอ๋อสิบสองเดือนหน้า วันที่สิบสองเดือนสิบสองเป็นวันสุดท้ายของโปรโมชั่นที่ผมไลฟ์วินาทีนี้วันนี้นะครับ ถ้าคุณเห็นนี้ ตอนนี้เวลานี้ซื้อได้เลย สามต้น หนึ่งร้อยบาทหน้าสวนเป็นกิ่งข้าง เป็นกิ่งข้าง สองต้นหนึ่งร้อยบาทเป็นกิ่งกระโดง เป็นไม้ยังไม่เปิดขายนะครับ เวลาผมขายเนี่ยผมพูดโดยในนี้นะผมจะยกอย่างนี้เลยยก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 อย่างนี้เลยไม่ได้คัด เพราะนี่คือหัวไม้ทั้งหมด นี่คือหัวไม้ทั้งหมด อ่ะมาพูดถึง มาพูดถึงคนที่จะสั่งลงกล่องมาไม่ได้ คุณจะต้องซื้อเยอะหน่อย คุณต้องซื้อเยอะหน่อยเท่าไหร่นะห้าเซต ห้าเซตกับหกเซตนะ กิ่งข้าง เดี๋ยวนะผมขอดูนิดนึง อ่า กิ่งข้างซื้อสี่เซต ผมจะพิมพ์คอมเมนต์ไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถ้าคุณจะสั่งลงกล่องนะคุณจะต้องซื้อสี่เซตถ้าเป็นกิ่งข้างแบบนี้ ถ้าเป็นกิ่งข้างแบบนี้ต้องซื้อสี่เซตแบบลงกล่องบวกค่าส่งอีกสามร้อย เท่ากับว่าคุณได้สิบสองต้น สี่เซตเท่าไหร่เองสี่ร้อยบวกอีกสามร้อยค่าส่ง ได้ไปตั้งสิบสองต้น เป็นกิ่งข้างอย่างนี้ดู นี่ นี่นะครับกิ่งข้างนะ สิบสองต้นอ่ะสี่เซต เซตละสามต้นร้อยถูกไหมสามต้นร้อยสี่เซต สี่ร้อยบวกค่าส่งสามร้อยเพราะมีค่าแพ็คนู่นนี่นั่นด้วย เท่าไหร่เจ็ดร้อยสิบสองต้น ดูนะครับไม้ใหม่นะสวยๆแต่ถ้าเป็น คนที่ซื้อกิ่งกระโดง คุณจะต้องซื้อถึงหกเซต อ่าคุณอยากได้กระโดงใช่ไหม คุณซื้อเลยหกเซตสิบสองต้นเหมือนกัน เพราะมันคือสองต้นร้อย ใช่ไหมมันคือสองต้นร้อยนี่กระโดงงั้นเลยนะ นี่นะกระโดงนี่โดโดงเห็นไหม กระโดงนะครับ นี่ก็กระโดงเห็นไหมนี่กระโดงเห็นไหม กระโดงซื้อหกเซต หกร้อยบวกค่าส่งอีกสามร้อยเก้าร้อย ได้สิบสองต้น
แชร์เดี๋ยวมีแจก
เอ้าหลังไม่บอกมีใครมีแชร์ไลน์นี้มีแจกแล้ว เอาว่ามา
แจกนี้แหละหนึ่งเซตเอ่อถ้าถึงร้อยแชร์แจกแจกให้สิบคน
ภรรยาผมบอกว่า
กระโดงห้าเซตค่ะ
ภรรยาผมบอกว่า กระโดงห้าเซตข้างห้าเซต
คนละเซต
ผมบอกเลยนะ
ร้อยแชร์
ถ้าไลฟ์นี้มีถึงหนึ่งร้อยแชร์ ถ้าไลฟ์นี้มีถึงหนึ่งร้อยแชร์ เราจะแจก สิบเซต
นะด้วยนะขอแชร์กลุ่ม
เราจะแจกสิบเซตกระโดงห้ากระโดงห้าเซตข้างสิบข้างห้าเซตแล้วสุ่มและสุ่มอีก และผมบอกเลยนะครับว่าการแชร์ของคุณจะต้องเป็นแชร์ที่มีคุณภาพนะครับเพราะสุ่มเข้าไปแล้วแอดมินผมจะต้องเข้าไปดูนะครับ ถ้าเป็นแชร์แบบ ไม่มีคุณภาพ แชร์แบบปิดแชร์ไปไหนก็ไม่รู้แบบ อะไรแบบที่มองไม่ได้นะครับอดนะ และผมบอกเลยนะครับว่าเราแจกจริงด้วยนะครับผม confirm จากเพื่อนสมาชิกที่ได้สินค้าของเราได้เลยนะครับการแจก ไลฟ์นี้ไลฟ์นี้นะ มีหนึ่งร้อยแชร์เมื่อไหร่แจกเมื่อนั้น ใครแชร์หนึ่งร้อยแชร์เมื่อไหร่ผมบอกเลยนะคุณไม่มีกี่กลุ่มก็แล้วแต่นะคุณจะมีกี่กลุ่มก็แล้วแต่นะ คุณแชร์ไปเลยยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะผมบอกได้เลยนะครับเพราะเราใช้หนึ่งแชร์หนึ่งรายชื่อใช่ไหม คุณมีสิบแชร์คุณมีสิบรายชื่อเวลาสุ่มวงล้ออ่ะคุณจะมีโอกาสเยอะ ใครแชร์ไลฟ์นี้ ผมมีสิบรางวัล สำหรับผู้โชคดีจะต้องหนึ่งร้อยแชร์นะ กับโปรโมชั่นนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่ง กิ่งข้างแบบนี้นะครับ สามต้นหนึ่งร้อยบาทผมจัดเพียง สองพัน ต้นนะ จัดเพียง สองพัน ต้นนะครับอย่างนี้เลยนะสวยๆนี่ไม้แบบเอี่ยมเลยนะใครที่แบบชอบเล่นไม้แบบใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้นะครับแล้วยังไม่เคยมีใครเข้ามาลุยคัด ผมจะขายแบบยกงี้เลยนะยกออกมาอย่างนี้เลยแล้วแต่คุณดูได้เลยมันสวยทุกต้นเลย เลี้ยงแบบไม้เอี่ยมสะอาดปลอดโรคอย่างนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมปลอดโรคอย่างนี้เลยดูดูการเจริญเติบโตของใบ นี่แทงยอดอีกแล้วนะครับแทงยอดอีกแล้วนะ สามต้นหนึ่งร้อยบาท โปรโมชั่นหมดเขตวันที่สิบสองเดือนสิบสองปีหกสี่ วันที่สิบสองเดือนหน้า หมดเขตครับ กิ่งข้างสามต้นหนึ่งร้อยกิ่งกระโดงสองต้นหนึ่งร้อย กิ่งข้างสามต้นหนึ่งร้อยกิ่งกระโดงสองต้นหนึ่งร้อย ใช้เยอะสามร้อยต้นขึ้นไปผมจะฝากเนี่ยคุณซื้อตอนนี้สามร้อยต้นขึ้นไปผมฝากเลี้ยงถึง วันที่สิบห้าเดือนหน้า เพราะว่ามีแค่ สองพัน ต้นนะครับที่ผมจัด มีแค่ สองพัน ต้นนะ มีแค่ สองพัน ต้นนะครับ เอาแบบเป็นเล่นกินเป็นเกมกิจกรรมและ ถ้าไลน์นี้แชร์ถึง หนึ่งร้อยแชร์เมื่อไหร่ จะมีผู้โชคดีสิบคนครับที่จะได้รางวัลไป แจกจริงด้วยนะครับไม่มีการพูดเล่นนะครับแจกจริงด้วยนะ อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ลงกล่องนะครับ คุณจะต้องซื้อกิ่งข้าง สี่เซต คุณจะต้องซื้อกิ่งข้าง สี่เซตนะครับเท่ากับสิบสองต้น สิบสองต้นนะครับ สี่เซตสี่เซตเซตละร้อยถูกปะสามต้นร้อยนะครับจ่ายสี่ร้อยนะครับบวกค่าส่งอีกสามร้อยนะครับเป็นค่าส่งอยู่แล้วล่ะนะ ก็เท่ากับว่าเท่าไหร่สี่ร้อยบวกสามร้อยเป็นเจ็ดร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งกระโดงแบบนี้กิ่งกระโดงถ้าใครอยากได้ทรงกระกิ่งกระโดงไม้ใหม่อย่างนี้นะครับ คุณจะต้องซื้อหกเซตก็คือสิบสองต้นเหมือนกันนะครับ ก็คือหกร้อยเนาะซื้อหกร้อยนะครับบวกค่าส่งอีกสามร้อยก็เป็นเก้าร้อยเลือกเอานะครับกับโปรโมชั่นครั้งนี้ โปรโมชั่นมันมันมีสองแบบนะครับว่าหมดเขตก่อนหรือของหมดก่อน กับ สองพัน ต้น กับ สองพัน ต้นเท่านั้นนะครับ ผมจะหยิบให้ดูสวยๆกันอย่างนี้ กิ่งข้าง กิ่งข้างสามต้น กิ่งข้างสามต้นหนึ่งร้อยบาท คุ้มเลยนะคุ้มเลยนะผมบอกได้เลย ใครที่กำลังจะมองหาทุเรียน แบบว่ายังไม่เคยมีใครเข้ามาลุยคัดแบบไม้เลี้ยงใหม่เอี่ยม คุณดูเราเลี้ยงนะ นี่นะครับ ตรงนี้นะแล้วดูใบ ดูใบเห็นไหมนี่เริ่มใส่ปุ๋ยนะเขียวแล้วนะ สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีโรคไม่มีไม่มีโรคนะครับนี่ดูดู ไม่เป็นโรคนะครับนี่เห็นไหม ลุยตรงไหนก็ไม่เป็นโรคนะครับไม่เป็นโรค ไม่เป็นโรคนะครับเนี่ยเห็นไหมลุยตรงไหนก็ไม่มีโรคนะครับเป็นไม้เนี่ยผมเลี้ยงเงี้ย ไม้เราเลี้ยงเอี่ยมมากเห็นไหมไม่มีโรคนะครับไม่มีอะไรโรคไม่มี ไม่มีโรคมารังควานเลยนะครับเป็นไม้ปลอดโรคจริงๆนะครับ เลี้ยงไปนี่สบายใจได้ นะครับหรือจะกิ่งกระโดง นี่กระโดง สองต้นหนึ่งร้อยโปรโมชั่นหมดวันที่สิบสองเดือนสิบสองนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะโปรโมชั่นนี่กระโดงเลือกเอา คุณอยากได้กระโดงหรือเปล่า กระโดงก็สองต้นร้อยกิ่งข้างก็สามต้นร้อยนะครับ มาซื้อหน้าสวนมาลุยได้เลย แต่เป็นแบบยกนาไม่ได้คัดนะยกให้เป็นยกล็อกๆไปอย่างนี้นะครับ นี่ หรือจะเอาอย่างนี้ดู กระโดงเลือกเอานะครับ โอเค ไลฟ์นี้หนึ่งร้อยแชร์ มีผู้โชคดีสิบท่านที่จะได้ฟรีๆไปนะครับ ผมให้ทุกท่านดูอย่างชัดเจนนะครับไม้เราเนี่ยนะ ปลอดโรค ผมแหวกตรงไหนก็ไม่มีโรคนะครับดู เห็นไหม เนี่ยใบสะอาดสะอ้านนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงเลี้ยงโตต่อเนื่องแทงยอดดีเห็นไหมนี่ก็แทงยอดอีกแล้วเห็นไหม ไม่มีโรคมาก้ำกลายนะครับไม่มีโรคคือปลอดโรคจริงนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ใครสนใจคุณ add ไลน์ของร้านแอดมินพิมพ์ไลน์ร้านหน่อยแอดมินพิมพ์ไลน์ร้านหน่อยว่าไลน์ร้านชื่อไลน์ร้านอะไร สำหรับคนที่อยากจะลงกล่องนะสำหรับคนที่อยากจะลงกล่องผมบอกเลยเลยว่า
แชร์อย่าลืมแชร์
วินาทีนี้คุณต้องซื้อแล้วล่ะนะครับ เพราะคุณต้องไปแข่งกับคนที่จะมาซื้อหน้าสวนด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมแชร์นะครับกับสิบรางวัลที่ท่านจะได้ ฟรีๆมีร้อยกลุ่มแชร์ร้อยกลุ่มได้ร้อยรายชื่อไปจับสุ่ม ก็คุ้มแล้วนะครับ กับไม้ปลอดโรคผมเนี่ยผมส่งตรงไหนก็ปลอดโรคนะครับดูได้เลย นะครับเป็นทุเรียนปลอดโรคนะครับดู เห็นไหม ปลอดโรคทั้งแปลงเลี้ยงแบบลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เลี้ยงไม้แก่งเลี้ยงไม้สะอาดเลี้ยงไม้ปลอดโรคเลี้ยงไม้แบบคุณภาพ เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวนะครับผมตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว ที่ผมไลฟ์นะครับคือสาขา Headquarter สำนักงานใหญ่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับสนใจมาได้เลย รายละเอียดอ่านในคอมเมนต์หรืออ่านในโพสต์ได้ และอย่างหนึ่งคนที่ดูในไลฟ์ Facebook นี้คุณเป็นผู้โชคดีก่อนผู้ที่ดูเฟซ YouTube ของเรานะครับ ถ้าคุณตัดสินใจช้า เพื่อสมาชิกที่ดูไลฟ์นี้ใน YouTube จะสั่งก่อนคุณ และพบกันครับ ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้นสวัสดีครับ